สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ที่รักในเกษตร ผมเกษตรนายพล วันนี้ก็ได้มีโอกาสมานำเสนอ สิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วครับ ในการทำอาชีพใหม่ คือเลี้ยงการการเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าโมจีน ไข่ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ครับ คือผมใช้บ่อกบ บ่อกระชัง กระชังบกของกบ เพื่อผนึกฝาปิด แล้วก็ทำการเลี้ยงตั๊กแตน นี่ฮะ ผมจะเย็บแบบนี้ แล้วคือผม ผม ผมสั่งไข่เขาส่งมา มาเมื่อวานแล้ว กะว่าวันนี้ น่าจะถึง น่าจะถึงครับ เพราะว่าไม่ไกลมาก น่าจะถึงวันนี้ นี่คือการทำกระชัง เอ่อ กึ่ง กึ่งแดด กึ่งร่ม เพราะว่าในอยู่ในช่วงฟักไข่ของเขาครับ ฟัก ฟักเป็นไข่อยู่ มันยังไม่เกิดตัวอ่อน วันนี้ก็เลยทำที่เตรียมไว้เพื่อ เพื่อจะทำการเลี้ยงตั๊กแตนของเกษตรนายพลครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามครับ เดี๋ยวไข่มา เดี๋ยวผมจะ จะให้ดูว่าเอาไข่ลงวัน วันที่เท่าไหร่แน่ แล้วก็ฝากติดตามด้วย มันอาจจะถ้ามีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆที่จะทำอาชีพ เกี่ยวกับเกษตร เพื่อจะมีความรู้ ให้กดไลค์กดติดตามและกดแชร์ ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ถึงแล้วครับไข่ ส่ง เมื่อวานตอนบ่าย วันนี้ถึงเลยครับ ขนส่งของ น่าจะเป็น น่าจะเป็นของแฟดนะฮะ น่าจะใช่แฟดไหมหรือเคอรี่ ไม่แน่ใจ มัวดูไข่เลยตื่นเต้นกับไข่เลย นี่ฮะ ฝากรีวิวให้เจ้าของของไข่ด้วยฮะ เนี่ย มองดูแล้วน่า น่าจะไม่ถึงอาทิตย์ครับ ดูไข่มัน น่าจะพองแล้วฮะ นี่ครับผมขออนุญาตคุยดูแล้วก็ เพื่อศึกษานี่ฮะ มันเป็นเม็ด มองดูแล้วเม็ด เม็ด เม็ดเต่งแล้ว น่าจะประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเป็นตัวแล้วนะผมว่า หลังจากนี้ก็จะพัก พักไว้ใน ในเออเขาเรียกอะไรนะที่เลี้ยงหรือว่า กรงเลี้ยง กรงเลี้ยงของผมก็ง่ายๆฮะ บ่อกบที่ไม่ได้ใช้นี่แหละครับ กระชังกบ แล้วเราก็ มาเย็บมุ้งเขียวปิดฝา เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ว่า ต่อไปจะเป็นไงก็ศึกษาไปด้วยกัน เดี๋ยว มันออกตัวมาพอสมควรเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปอัปเดตให้อีกให้ดูอีก ในการเลี้ยงเผื่อใครสนใจ ก็ฝากติดตามผมครับประมาณอีกถ้าเกิดหลังจาก เด็กๆเกิดมาก็น่าจะอยู่ประมาณสองเดือนก็น่าจะมีไข่แบ่งปันครับ อาจจะซื้อใกล้ๆผมอยู่สุพรรณบุรี ที่บึงฉวาก ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วย แต่ต้องมีไข่ขายแบ่งปันบ้างครับ น่าจะมีอีกสองเดือนก็น่าจะมีอยู่ อีกสองเดือนนิดๆน่าจะได้อยู่ครับ ครับผม เดี๋ยวเอาไข่อบไว้ในนี้ก่อนครับแล้วหลังจากเด็กๆเกิดเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง ครับขอบคุณครับผมฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ ครับผมสวัสดีครับ